เย้รถอย่างสวยอ่ะ
ไหนวะเฮ้ยรถสวยวะ เฮ้ยเอารถนี้มาทำงานเหรอ ใครวะ
เออสวยวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมหน้าตาไม่เป็นมิตรเลยวะ เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ผมผมยกมือแล้วยกมือมีมีมีอะไรคุยได้ครับมีอะไรคุยได้ครับ เฮ้ยเฮ้ย ไปไปไป ผมจะไปฟาร์มรอบเมืองกันนะครับผมมาเล่นประมาณสัก สองสาม วันครับผมไปฟาร์มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่คลิปนี้นะผมจะมาฟาร์มรอบเมืองให้ท่านผู้ชมดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ครับก็เดี๋ยวจะไปฟาร์มนะครับเดี๋ยวจะไปฟาร์มรอบเมืองแต่ก่อนที่จะไปฟาร์มรอบเมืองเนี่ยเดี๋ยวผมมาแนะนำให้กับเพื่อนๆผมนะให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันก่อนนะครับเดี๋ยว ไหน ไหนแนะนำตัวสิเราอะ แนะนำตัวสิ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อน้องอ้นครับโนรา
อ่าโอเค ไหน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 แนะนำตัวทีละคนดีกว่ามาไหนชื่ออะไรเราอ่ะ
ชื่อดันเต้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยมันชื่อพี่ชื่อพี่
อ๋อเหรอ
เออ
เจอราดครับ
โอเค นะไหนเราชื่ออะไรเราแนะนำตัวสิ เฮ้ยแนะนำตัวไหนเนี่ยเราอ่ะ
ก็มามากครับผม
โอเค เฮ้ยวิ่งวิ่งทาราโตะแนะนำตัวหน่อยแล้ว
เนโรครับผมเนโรครับเนโรนอนหน่อยครับ
โอเคโอเคส่วนผมก็ชื่อดันเต้นอลานะครับเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มนะไปฟาร์มรอบเมืองดีกว่าไปไปฟาร์มรอบเมืองดีกว่าไปเดี๋ยวเข้าบอลก่อนนะอันนี้ก็เป็นรถห้าสิบโลนะครับนะใครที่มากันห้าคนเนี่ยก็จะได้รถห้าสิบโลรู้สึกว่าจะถาวรซะด้วยนะรถห้าสิบโลนะครับ เดี๋ยวไปฟาร์มวัวก่อน
โอ้ยังไม่ไปไหนเลย
เอ้ยมันนิดนึงมัน
ชนแล้ว
test รถก่อนไงโอ้ชมพูแล้ว
พูเลยเฮ้ย เฮ้ยรอดว่ะเฮ้ย
อ่า เฮ้ย
ช้าว่ะทางนู้น
เฮ้ย
อ่า
ใช้บัตรคูณสองอ่ะเปล่า
อ่าใช้ใช้บัตรคนสองเลยใช่เลย
เจียวหลานอย่าลืมซื้อบัตร
ตรง
ทำงาน
อ่าอันนี้เราก็ฟาร์มวัวนะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะว่าเดี๋ยวผมจะฟาร์มรอบเมืองเลยนะครับเห็นไหม
บัตรทำงานนะอย่าลืมนะครับ ผมชอบเก็บให้พี่
ฟาร์มรอบเมืองเลยนะครับ อันนี้ฟาร์มมันก็ฟาร์มไวนะมันก็ไม่ได้ช้าอะไรนะครับ
ง่ายอยู่เนี่ย
ตัว
ฟาร์มง่าย
ตัว
นะฮะมันฟาร์มง่าย ใช่มันฟาร์มง่าย
เสร็จเลย
เสร็จแล้วครบแล้ว
เฮ้ยข้างหลัง
เย้เยอะ
เฮ้ยมีล้อป่ะข้างหลังอ่ะข้างหลังมีล้อเปล่า
เอาวะ
อันนี้อันนี้ปล่อยไหลนะเนี่ย
ไม่นะ
ไปไหนวะ
ไม่นะ
ใช่เหรออันนี้ไม่ได้เหยียบเลยเนี่ยไม่ได้เหยียบเลยนะ
โหแล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้เหยียบเบรกอยู่เนี่ยตอนเนี้ยเหยียบเบรกอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยพี่ผมลืมเอาเบรกมือเดี๋ยวมือมา
โห
ไม่เหยียบเบรกอยู่เนี่ย
รถเขาแรงกว่าวะ
จะแซงได้นะ
เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยเหยียบเบรกเฮ้ยเคยดู
บางเลนแต่
Need for Speed ป่ะเฮ้ยเคยดู Need for Speed ป่ะ
นี่พอไม่
ฟาสปีดเลย
อ่า ต่อต่อให้ก่อนต่อให้ก่อนโหจะปัดล้อกูหมุนเลย
เออเคยเล่นบ้างในฟาสปีดนะ
รถแรงจังวะ
ไปไหนต่อ
รถโคตรแรงเลย
เออรถเขาแรงอ่ะช็อกโกแลตเลย
พี่พี่เนโรมีรถอะไรที่อยากได้ไหมอืมเอาแล้ว
แต่ราคาแม่ง ใช้ได้
ใช่แล้วแล้วพี่ดันเต้อะพี่
พี่อะนะ
มีรถอะไรที่อยากได้ไหม
อยากได้ อยากได้รถการันตีอะเดี๋ยว
รถ แลมโบอะนะพี่
เออ
โอ้ย
จริงๆพี่อยากได้ จี ที บี อะแต่จริงๆ Lambo จริงๆสำหรับพี่ Lambo ที่สุดแล้วแต่ว่า Lambo มัน พี่มันคว้าไม่ได้มันก็เหมือนกับดินกับดาวอ่ะ
ใส่รถคันไหนก่อนเนี่ย
เฮ้ยมันมัน
ใช่
ช่างเปรียบเทียบนะผิดครับ
<laughs>
ของเต็มแล้วครับ
อ่า
เต็มแล้วมันมันอาจจะเป็นของพี่ก็ได้นะพี่
เฮ้ย
วันหนึ่ง
กระทพี่
ของเต็มแล้ว
กระกระทพี่ไอ้นี่อะนะ
พี่เดนเต้ของเต็มครับ
กระทพูดกันตามกระทพูดกันตามจริงอะโอซีนะกระทพี่เติมมานะ เอาดิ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 สกิดปั๊มหน่อยอ่ะ
อืมอย่าเลย
มาเดี๋ยวเติมเองเดี๋ยวเติมเอง
ผมกลับบ้านเก่า
จะกลับเติมครับ
ขึ้นก่อนนะเฮ้ยเบาเบาเบา
เออ
เออ
เชื่อมือผมเลย
เผาทุกคน
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าอย่า
อยู่ฝั่งนี้ พวงมาลัยอยู่ฝั่งนี้
อ้าวกูขับแล้วอุ้ย เฮียอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว คือเฮียอะไรวะ เดี๋ยวเมื่อกี้มันคืออะไรวะ
หมอมาแล้วหมอมาแล้วไปเร็ว
หมอหมออุ้ยหมอมาแล้วโอ้โหหมอ
วัยรุ่น
ใครชนปั๊มวะ
ไม่นะเดี๋ยวถ้าเราฉีดยาแล้วเราจะกลับกันยังไง
อ่า
นั่นวะสิผมขึ้นเครื่องบินกลับก็ได้
เออ ไปนอนไปนอนเตียงดีกว่าไหม
ใครมันสูบบุหรี่ตรงปั๊มวะ
เฮ้ ย
อีกคนนึงอ่ะ
โอเค
เออมันมันเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยขอบคุณครับคุณหมอ
อ่า
ผมเจ็บจังเลยพี่เอ็นแท้
ใครชนปั๊มอ่ะ
นั่นนะสิใครชน
ใช่ เมื่อกี้อยู่ๆก็ภาพตัดอะได้ยินเสียงรถแป๊บหนึ่งแล้วก็
เออ
บึ้มเลยอะ
ผมว่าพี่พี่เจอหลานแน่เลยไป
ประเด็นคือผมจะกลับกันยังไงเนี่ยสิ
คุณหมอ
ขึ้น
อ่า
ครับ
ฮอกลับ
อุ้ม
คุณหมอคุณหมอ
เลย
กันไปได้ไหมคู่หนึ่ง
ได้ได้ครับได้ได้
ได้เลยเดี๋ยวผมคุมเดี๋ยวผมคุมคุณหมอให้เอาเปล่า
ได้ได้ได้
โอ้โห
ไปหน่อย
ข้างคุณหมอข้างคุณหมอ นั่งข้างคุณหมอ ไม่ไอ้นี่เฮ้ย
<laughs> โอ้ยเดินช้าเลยอ่ะมันวิ่งไม่ได้แล้วอ่ะทำไมมันวิ่งไม่ได้วะเนี่ย ตอนแรกยังวิ่งได้อยู่เลยอ่ะดูจากทรงแล้วน่าจะเจ็บหนักนะเฮ้ย โอ้ยกูเอ้ย
รอเพื่อนข้างหลังด้วยเออ
ไม่น้องพี่เดนเต้เป็นอะไรอะเปล่า
หมอ เขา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 ตีแล้วไม่ยอมรอเพื่อนนะ
เหนื่อยเลยสัส
เกมด้วยได้เปล่า
ตกลงมาทั้งเอกนี่
ขอบคุณมากครับ เมื่อเมื่อกี้
ไปนอนเตียงนะ
เมื่อกี้มันลื่นนะ
นอนเตียงหน่อย
เราเราเราไม่ได้ทิ้งลายกันเลยนะ
เมื่อกี้กระไดมันลื่นนะเด็
กระไดลื่นใช่ปะ
เออ
เกาะแล้วกระไดอ่ะเกาะไม่อยู่ไอ้เหี้ย
อ่า อ่า
มันลื่น
แม่ง
พาวใกล้ๆตรงนี้มีไหมครับ
ครับผม ไม่มีเลยครับมีแต่ที่เบิกรถปุ๊กปิ๊กตรงนั้นอะ
คุณหมอไปส่งได้อะเปล่าไปส่งพี่ชายผมหน่อยได้ไหม
พอจะไปส่งไปส่งได้ไหมครับไปส่งพาวหน่อยได้ไหม
แล้วพี่ชายมันรับกลมได้อะ
ส่งพาวใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพอไปส่งคนเสื้อแดงกับเสื้อน้ำตาลครับส่งให้หน่อย
ครับ
อ่ามีรถปุ๊กปิ๊กกันไหมปุ๊กปิ๊ก
ไม่ไม่มี
ปุ๊กปิ๊ก
ไม่ม
ครับ
ปุ๊กปิ๊ก
ี
ไม่มีอะครับ
ไม่มีครับผม
รถเริ่มต้นอะ
ไม่มี
ไม่
ไม่มีครับผม
มี
อ่าเดี๋ยวส่งใครกับใครนะอุ้มอุ้มกันไปได้ไหม
มันไม่เท่
อมได้ครับ
แล้วคุณหมอขึ้นได้กี่คนครับ
หมอจะเบิกมอไซค์
อ๋อ
นั่นแน่ใส่แว่นเรา
เดี๋ยวมานะแป๊บนึง
ดีครับสาวเสื้อเหลือง
นี่เนี่ยเนี่ย โอ้
โห
เต็มเลย <laughs> แต่งเต็ม
แต่งเต็มเลยครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มไปอุ้ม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 กันไปอุ้มกันไป
มามาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
อุ้มอุ้ม
ฉลาดมาเนี่ย
โอ้แต่งเต็มเลยวะ เท่าไหร่ครับเนี่ยคันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อ้าว
คะ
คันนี้เท่าไหร่นะครับ
หกหมื่นห้าครับ
สองล้อครับคันนี้
อ๋อครับผม อ๋อลงลงมาก่อนเดี๋ยวลงมาลงมาลงมา
โอเค ฮะ
<laughs> เอาไปแล้วครับคุณหมอครับไม่เป็นไรครับไปแล้วครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ถึงแล้วครับครับ
นะครับขอโทษที่ทำให้เหนื่อยหน่อยนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ครับ ไปไปไป
เฮ้ย
<laughs> คุณหมอ ไหวไหวไหมครับนะ
ไหวไหวมันไม่เปิดให้หมออ่ะโอ้
อ๋อ โอเคครับกลับรถดีครับเออไม่ไม่เอาอย่างเมื่อกี้นะครับ
ครับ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 
นะ ครับต้องถึงโรงพยาบาลนะครับ
โอเคครับเมื่อกี้มันไม่เปิดให้หมอ
ครับ อ๋อหมอก็เลยล้มเองก็เลย นะ
ขอบคุณครับ
ใช่ครับครับ
โอเคครับไปเลยครับคุณหมอขอบคุณครับ เอ่อเจอหลาดกับ
ไม่ไม่เดี๋ยว
น้องอ้นไปไหนนะ
ไม่เดี๋ยวขับให้เดี๋ยวขับให้เดี๋ยวเดี๋ยวขับให้เดี๋ยวขับให้
ไป
โอเคโอเคได้ได้
ไปนอน
ไปเที่ยวครับไม่บอกหรอก
ไปนอนแล้วพี่เจอเดี๋ยว
อ๋อเองจะไปนอนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อน
โอ้เบิ้ม เบิ้มเบิ้มกรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยกรีดยางมอเตอร์ไซค์อยู่ที่กทม
โอเค เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ของไง
เฮ้ยนี่บนคุณคุณ
เอ้ยหน้าคุณคุณ เฮ้ยอ้าว
หน้าคุณคุณ
หน้าคุณคุณว่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับ
เอาเฮ้ย
เฮ้ยหน้าคุณคุณว่ะ
เฮ้ยหน้าคุณคุณเนี่ยคนเนี้ย
เฮ้ยหยุดดิมึงอ่ะหยุดดิ
ฮัลโหลสวัสดีครับ เฮ้ยยกมือดิ
เฮ้ยหน้าคุณว่ะ
หยุดก่อน
ยกมือเฮ้ย
เฮ้ย
หยุดดิมึงอ่ะ
เฮ้ยมันเก๋าจังวะเฮ้ยโมไปกับไอ้รถกระบะเห็นปะมันบอกให้ไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่าทำไม เจอหลานมันบอก
เราต้องไปแล้วเราจะไปไหน
ไป
เราก็ไปขนมปังแล้วใช่ปะ
ไปหาทำงานก่อนก็ได้เดี๋ยวผมมาผมไปหาซื้อหาซื้ออะไรกิน
จะไปขนมปังนะ มาร์คมาร์คมาร์คเลยมาร์คเลย
โอเคพี่
เสียงอาร์สอง
เด้
อ่าว่าไง
ตอนนี้อยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้อยู่แตงโมอ่ะ
ทำงานอยู่เหรอ
อ่าทำงานกันอยู่ แล้วเองอยู่ไหนกันนะ
ตอน ตอนนี้ผมมาซื้อขนม ตอนตอนตอนนี้มันมีโจรเยอะนะพี่
อ๋อ มีโจรเยอะเหรอ
ระวังตัวด้วยนะใช่ระวังตัวด้วยนะพี่
โอเคโอเค อะไรพวกเองซื้อขนมเนี่ยแล้ว
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมไปช่วย
โอเคโอเค
ทำงาน
งั้นไวไวๆนะเดี๋ยวพี่โดนโจรเลยนะ
โอเค อยู่อยู่แตงโมใช่ไหม
ใช่แตงโมแตงโม
โอเคเดี๋ยวผมซื้อขนม กินก่อน
เป็นไง
โอเคโอเค
โอกาสมาไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 อันนี้รถ
เฮ้ยอยาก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 ลองว่ะรถ
M
พี ซี รถพี
M M ซีนี่ว่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซี
เดี๋ยวลงไปจัดการดิ
อยากลองอยากลอง
เอออยากลอง
บีบแต่ทำไมเฮ้ย ลงมาเคลียร์ดิอ่า
อ่า เออ
อืม อืม อุ้ย เฮ้ยอะไร
โอ้โหแล้ว เอ็ม ซี เพียบเลยมาตรงเนี้ย
อะไรอะ
เฮ้ยเอาว่ะ
อะไรอะ
เออเออเออ
อะไรอะฮะ
เออ เออ
สักทีนี่มึงอะ
เออเออโหมันจะตายไหมเนี่ย
เฮ้ยมันอึดจังวะอึดจังวะ
เออเดี๋ยว เฮ้ยไหวไหมเฮ้ยเอาว่ะหลบได้ว่ะ
อะไรมึงอะไรมึง
เออเฮ้ยโอ้โหมันอึดมากอะ
เออเอามาดิเอาดิเอาดิ ยงเลยเออ
เออตายละตายละ
ไป
โคตรโคตรเกลียดอะ มันจะผิดกฎเลยปะเนี่ย
ติดเปล่าวะ
เฮ้ยมีกวางด้วยว่ะเฮ้ย เอาว่ะ ไม่ผิดหรอกมั้ง อาจมี เอ็น พี ซี โผล่มาไม่ต้องตกใจอย่าไปรังแกมันนะฮ่าฮ่า
โอ้ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
กูเอามายันรถเลยอ่ะ
เย้รถอย่างสวยอ่ะ
ไหนวะเฮ้ยรถสวยวะ เฮ้ยเอารถนี้มาทำงานเหรอ ใครวะ
เออสวยว่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมหน้าตาไม่เป็นมิตรเลยวะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยโจรวะเฮ้ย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 
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเหี้ยไม่ใช่ละเฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 พวกคุณอะไรครับเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรก็คุยครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเชี่ยกูโดนโดนปล้นไอ้สัส เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมีมีอะไรก็คุยครับผมผมผมมีอะไรคุยคุยได้ครับยอมครับผมผมยกมือแล้วยกมือมีมีมีอะไรคุยได้ครับมีอะไรคุยได้ครับ เฮ้ยเฮ้ย ไปไปไป อะไรวะอะไรวะกูกูจะตายแล้ววะกูจะตายแล้ว
เหี้ยอะไรวะเนี่ยอีกอย่างเดียวเลย
กูจะตายแล้วอ่ะมันจะตามมาทันเปล่าวะ
เออ
เชี่ยแม่งเอาว่ะ
น้ำมันจะหมดไอ้สัส
เฮ้ยแป๊บนึงนะทำไงดีวะเนี่ย
กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวโทรโทรหาพวกไอ้นี่ก่อนเจอหลาดก่อนดิ
เออโทรหาเจหลาดดิ
โอ้โทรไปไม่รับแต่เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้ว
เฮียแล้ว
เฮ้ยมันจะตามมาทันไหมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ทำ
ไม่ได้ วะ
เฮ้ยแป๊บนึงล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 งก่อนลงก่อนลง
โอ้แดงเฮ้ยมัน เฮียแล้ว
เฮ้ยลงลงได้ลงได้เนี่ย
ดันดันดันเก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 น
มันต้องลงก่อนอ่ะ มันต้องลงก่อนเนี่ยมันต้องลงก่อน ไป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  ขึ้นได้แล้ว
เฮีย
เจอเจอรหัสไม่รับว่ะเจอรหัสมันอยู่ไหนวะ
จะลาอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันตอมอป่ะเนี่ย
ตมไปปะวะที่โดนปล้นในสัตว์โอ้โหมันไม่มาปล้นตอนที่เราอยู่กันเยอะๆวะ
เออ
เฮ้ย
เออนี่มาเป็นกระบวนการเลยหาย
ไปไหนต่อเนี่ยไปแจ้งความไหนวะ
ยังตำรวจมีปะเนี่ยตำรวจมีคนหนึ่งอะ
เฮ้ยน้ำมันจะหมดไอ้สัตว์น้ำมันจะหมด
เฮ้ยเออ
น้ำมันหมด
เออตา
ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
ตาตาไม่เหมือนกันเนี่ยตากูมองเห็นว่าน้ำมันไม่หมดอ่ะ
ใช่เหรอ
เออเอ้ยโอ้ปั๊ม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 ใกล้ๆปั๊มใกล้ๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยเสียงนะ
งั้นงั้นต้องขับวะ ตรงไหนตรงไหนตรงไหนอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว รถโอ้โหรถรถซิ มึงมึงเจอกู มึงจะมาปล้นกูกูปล้นรถมึง
นี่
มึงอะไรมึงจะมาปรุงมาปล้นเนี่ย กูปล้นคืน กูเติมรถเติมน้ำมันเอง
โอเคโอเค
เชี่ยชิบหายกูกลัวเจอมันยังเลยเนี่ย
เออดิ
มากี่คนเมื่อกี้
ฮะเมื่อกี้โหไม่ได้น้ำมันมาสี่คนอ่ะ
ตอนแรกมันมา เหี้ยลงมาเยอะมากไอ้สัตว์ตอนแรกก็คิดว่ามาทำงานกับเรา
เออ
เชี่ยมาใส่โม่กันมากูรู้แล้ว
โหแม่ง แล้วแม่งแล้วแม่งสายสุดท้ายที่เจอหลานแม่งโทรมาแม่งบอกว่าระวังด้วยแบบระวังตัวด้วยอะไรเงี้ยแบบโจรมันเยอะเออแล้วแบบไปซื้อขนมกันที่ไหนวะเนี่ยไปกันนานจังวะ
แล้วโจรเหี้ย
เออโทรไปก็ไม่แล้ว
มาเด็กรถสวยด้วย
อืมแล้วก็ขโมยแม่งเลยจะขโมยเลยเหรอ
ขโมยแม่งเลยเหี้ยจะมามึงจะมาโจกกูเหี้ยเจอกูโจกกลับเฮ้ยเฮ้ย
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วโดนบัมมาเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เว้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหรถแม่งโคตรแรงอ่ะ เฮ้ย
มันมันอุ้มกันมา
นี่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 
แม่งอุ้มกันมา กี่คนแล้วนะ
ดูดูดูดิเฮ้ยโอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
แรงเลยเหี้ย
แล้วผมโคตรแรงอ่ะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหไม่รอดแน่เลยวะ
ไม่รอแล้ว ลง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 
ปล่อยผมครับ
ว่าผม
เฮ้ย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 เสียงคุ้นคุ้นเสียงคุ้นคุ้น ชิบหายแล้วผมต้องไปอ่ะ เดี๋ยวรอกูด้วย
โอ้โห
รอกูด้วย กูจะตายแล้ว
มาเลย
กูจะตาย โอ้โหมันชนกูได้ด้วยเหรอวะ มันชนกูได้ด้วยเหรอวะ
ได้ตัวแล้ว
ถามความจริงมันชนกูได้เหรอวะ มันชนกูได้เหรอ
ตัวมันแล้วครับ
หรือว่าตาม story ปล้นปะ
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับผมได้ตัวมาแล้วเรียกค่าไถ่ ไอ้เรียก
ตัวเลย
ได้ตัวมาแล้วครับ
โอ้ยหมอมาแล้ว อ๋อขอบคุณมากครับคุณหมอ โอ้สายมาพอดีเลย ฮัลโหล
ครับ เฮ้ยรถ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 
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลดีป่ะ ทำไมไม่ได้ยินป่ะ แล้วทำไมมีรถ
เข้าวอเข้าวอ
เออทำไมมีรถมาวะน่ะ
รถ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 
เออ
รถไอ้โจรไม่ใช่เหรอ
เออขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่ไปดิไปดิ
เอาดิ ไปไปเอารถเราไปเอารถเรา
เออเออเออ
โอ้ยเชี่ยโอ้โหโคตรแรงอ่ะ
โหแรงว่ะ
พี่พี่พี่ดันเต้
ไอ้เชี่ยแล้วโจรไปไหนวะ
เออเออเออว่าไง
อยู่อยู่ไหนพี่
เออพี่
หายหายไปไหนมา
กำลังไอ้เนี่ยเดี๋ย เข้าไป เห็ดอะเดี๋ยไป พี่กำลังทำเห็ดอะแล้วเมื่อกี้แม่งโจรมากันสี่ห้าคนนะดิ
เอ้าอยู่ไหนอะผม
เชี่ยโคตรเยอะอะ
โหแม่งไล่กระทืบพี่เลยอะ
พา ผมพาน้องอ้นมาว่ายน้ำเล่น
เชี่ยรถหาย
เอง
พี่พี่พี่มาหาผมได้ไหมอะ
โอ้ย โหเชี่ยรถหาย
เอ่ออะไรอะไรนะ
อ๋อรถอยู่นู่น
พี่มาหาผมได้ไหมผมพาน้องอ้นมาว่ายน้ำอยู่
เองอยู่ เองเองอยู่ไหนตอนนี้เองอยู่ไหน
นี่นะผมส่ง location ไปให้
โอเคส่งมาส่งมา เดี๋ยวในโลในโลเดี๋ยวรอเจอราด
ฮะ
ให้มันส่ง location มา
ไม่รถเราหาย
เออรถเราหายแต่เราได้แลมโบมาเอาแลมโบมาย้ำแม่งเลยป่ะล่ะ ไหนๆก็ <laughs> แป๊บนึงนะ
รถลุงมันก็อยู่เนี่ย
รถคันไหน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปก็ได้เดี๋ยวเอาไปก็ได้ เออเดี๋ยว เดี๋ยวขับเออ
เต้
เออได้ป่ะ
เออเอาไงดี
เอองั้นเดี๋ยว
ค่อยกลับมาเอารถไหมหรือว่ายังไง
เดี๋ยว เอาเอาไปด้วยเลยก็ได้ เพราะในรถมันมี
แล้วรถเนี่ยรถใครแล้วรถรถนี่รถใครเนี่ย
รถโจรนะเดี๋ยว
ไม่แล้วมันคือประเด็นคือเอามันทิ้งรถมันทิ้งรถไปทำไม
มันมันทิ้งรถมันทิ้งรถไปทำไมวะนะ เอองั้นเดี๋ยวขับเองได้ปะ
เออ
อยากลองอ่ะเดี๋ยวไหนๆก็เป็นรถโจรละ
เฮ้ยระวังไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนกันมันอยู่ไหนกันที่หายมึงเข้าวอก่อน
ไม่ โอเคเข้าวอลก่อนแป๊บนึง
โอ้
โหได้รถโหรถโคตรแรงอ่ะ
รถแม่งแรงจริง
เออโจรมันทำไมมันทิ้งรถไปปะ
เออนั่นดิเหี้ยกูงง
ทำไมวะ แค่ดี
ดีก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์แม่งฆ่าเราดิแล้วมันมันไม่เอาของเราวะมันจะเอาฆ่าเราอย่างเงี้ย
โห เออ
ที่อะไรวะ
มามามาเดี๋ยวโหแรงว่ะ
วิ่งเท่าไหร่นะ
อืม โหวิ่งโอ้
แต่ว่าแลมโบ
ย
มีไม่กี่คันในเมืองเว้ย
ใช่
เฮียต้องเรารู้ได้ว่าแม่งใครเนี่ยแต่เราค่อยไปล้างแค้นเอา
โหมันรถมันแรงมากเลยตอนเนี้ย
อยู่ไหนวะ คุณมึงอยู่ข้างหลังกูเหรอ
เออ
เอ้ยเฮ้ยคืออะไร
<laughs> พยายามขับแล้วมันแรงมากเลยเดี๋ยว
บ้านหลังนี้วะ อยู่อะไรตรงนี้วะ
มันเข้าไปได้ปะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยว รถโจรเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอย
เหี้ยเลยไอ้สัส
เฮ้ย
คืออะไร
เฮ้ยรถรถโจรปะ
เออไอ้เหี้ยรถมันเลยแหละ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
คือ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมัน
ถามมาน้องมึงทักไปถามน้องมึง
ทำไมมันอยู่ที่เนี่ย
มึงทักไปถามน้องมึง
เออ
คือคืออะไร มึงโทรไปหาน้องมึงดิ
เอ้ยอะโหลเอ็งอยู่ไหนอ่ะ อยู่ในแผนที่เก้าหนึ่งศูนย์เหรอ
ใช่พี่ผมอยู่ในบ้านเลยผมอยู่ในสระน้
อ่ะอ่ะ อ๋อแล้วทำไมเดี๋ยวมันมันมีรถ คันหนึ่งรถสีส้มรถเองเหรอมันเหมือนรถที่แบบว่าโจรมันมาปล้นพี่เลยอะมันมากระทืบพี่เลยอ่ะเออ
ำใช่เหรอพี่ พี่รถรถผมมันเหมือนกันเหรอ
ว่าไง
มัน
มันใช่สีรถมันเหมือนกันเลยอะแต่พี่จำป้ายทะเบียนไม่ได้อะ
ว่าไง
โอ้ยมันมันมันอาจจะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเออ
เป็นไอ้นี่ก็ได้พี่มันอาจมันอาจจะเหมือนกันก็ได้สีมันอาจจะเหมือน
เฮ้ย
เออ
กันก็ได้
แน่ใจนะเป็นเองอ่ะ
ใช่พี่
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ว่ายน้ำอยู่นะ
โอเคโอเค เอ้ยมาในโลเข้ามาเลยเข้ามาเลย
คืออะไรวะ คืออะไรวะ
เข้ามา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 เลย
งงแล้วยังงงในงงงง
เออเข้าเข้ามาเข้ามาเข้ามาก่อน มันอาจจะรถเหมือนกันนะเพราะว่าเจอหลาดเนี่ยเจอหลาดออกมาแล้วเนี่ย
ดีครับพี่เดนเต้
จะตายเลยเจ็บเลยอะตอนเนี้ย
เป็นไรครับ
โอ้โหจะตายเอาเลยโอ้โหมันเล่นน้ำมันแล้วบอกไปกินขนมไปกันนานเลยอะ
ต้องไปกินขนม
แล้วทำ
พี่เบิ่มเขาจีบสาวอยู่วะ
คือพี่โดนกระทืบมาพี่กับเนโรนะสลบกันไปรอบหนึ่งดีนะหมอมาชุบทันนะเอ้ยหมอมาช่วยไว้ทันนะ
คือ
ใครทำมึงวะ
เออไม่รู้อ่ะมันมากันสี่ห้าคนนะ
คือคือผมมีอะไรจะบอก
มากันเยอะ
มาใส่หน้ากาก
คือผมมีอะไรจะบอก
ว่าไงวะ เอ้ยว่าไงมา
มันจะมีไหม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้
โอ้
โห โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเราใจใจใจ
คือ คือคือผมเห็นพี่บินมาหาผมที่ประเทศนี้ไงก็เลย
เออนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะตรงนี้เสียงน้ำมันดังอะเดี๋ยวไม่ค่อยได้ยินอะข้างบนได้ไหม ไหนมันมันยังไงเองมาคุยพี่มันยังไง
คือผมเห็นพี่มาหาผมที่ประเทศนี้ไง ผมก็เลยแบบว่า
อ๋อ
จัดเซอร์ไพรส์นิดนึง
อ๋อจะเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์กระทืบพี่ล่วงเลยอะ
เซอร์ไพรส์
เจ็บ
ไหนๆก็ไหนๆละ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยจะตายเลย
อ๋ออะไรทำไม
เอาเร็ว
กูจะตาย เฮ้ยเดี๋ยวลง โอ๊ย มึงกระทืบกูอีกเลย
เป็นไรไหมครับพี่เอนเต้ตอบหน่อย
อ๋อ โอเค
ฉีดยาด้วยเลยไหมครับ
เออไม่เป็นไรครับคุณหมอครับ
อ๋อพี่เดนเต้ครับ
เออ
เป็นไรมากอัปเปล่า
เจ็บหนักเลยอะตอนเนี้ยช้ำหมดทั้งตัวเลยอะโดนทั้งรถชน ทั้งโดนพวกเองกระทืบอีกอะ
มันเป็นแผนของพี่เจ้าหลาดครับ
มันหมายความว่าไง
ไม่รู้เขาบอกว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรพี่ไม่รู้
เซอร์ไพรส์เหรอ
นั่นน่ะสิพี่ดูในตัวพี่มีอะไรอ่ะเปล่า
เหรอ
ลองดูหน่อยครับ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันดูไม่ได้อะ
ลองไปเบิกรถดูครับว่าเขาเซอร์ไพรส์อะไรพี่อ่ะเปลา
งั้น่ เออ ได้
เห็นเห็นอะไรไหมครับ
มันดูไม่ได้อะตอนเนี้ยมันนอนอยู่อะใช่ใช่มันกระเป๋ามันติดอยู่อะ
ดูไม่ได้ใช่ไหม ช่วยดูว่าเปล่าอ๋อไม่ทันแล้ว
เอ้ยเอาเอา สรุป
เดนเต้ไปอยู่นู่นได้ไง
นะไม่ไม่รู้ว่ามันไปอยู่นู่นได้ไง ไหนดูดิสะพายอะไรปะ มันบอกว่ามันสะพายอะไร
แว่นแว่นกูขึ้นมาแล้วจะใช้อะไรวะ
เดี๋ยวเราดูดิ
เฮ้ยแล้วรถแล้วรถที่มันเอามากันนะรถใครวะ
มันมัน เออ เดี๋ยวดูดิสะพาย
จะใช้
เฮ้ย รถเหรอ
รถอะไร อะไรวะ
หรืออะไรอ่ะ
กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
มันให้รถมา
ใช่เหรอ
เออ
ในกระเป๋ามึงเหรอ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ไอ้น้องอ้นมันมาบอกให้ไปเบิกรถดูอะโอ้โหว่ะ รถแลมโบอ่ะโอ้โหที่แท้แม่งก็ <laughs> ที่แท้มึงก็ใส่หนักใส่เต็มกูอย่างนี้นี่เอง โหโคตรแรงอ่ะ โหแรงมาก เฮ้ยนี่แลมโบ แลมโบ แลมโบไม่เล่า แลมโบครับ นั่นแหละแลมโบ
I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm